หวัดดีนะครับ หวัดดีกับตอนมืดๆนะครับท่านผู้ชม ว่าจะไม่ปั่นต่อแล้วโอ้โหเอาจนได้ เอาขึ้นไม่ได้ด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ เราให้ตาแมน ดีนะมีตาทำไงตา
ฮะ
ทำยังไงขึ้นน่ะ
ล้อไหมก็
รอไหมมันบ่ วินขึ้นบ่
เดี๋ยว
โอ้
นี่คือเรื่องนี้ผมก็เลย
นี่มัน
นี่ ค่อยเบิ้งให้ว่าเอาต้องเนี่ยมันขึ้นมาไว้ตรงนี้ก็ได้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะไปฟรีไอ้ล้อมันขึ้นมา
อ๋อ
เดี๋ยวมันใกล้จุด
อ๋อ
เดี๋ยวมันใกล้จุดเดี๋ยวโซ่ย้อนจะถึงที่ขาด
เอาอันช่องนี่บ่ตา
อ่า
โอเคให้มันมาอยู่ตรงนี้
เออ
ให้มันมาอยู่ข้างหน้าวะ
บ่ต้องให้มันขึ้นสูงหลายหรอก
อ๋อไปไป
ไม่เอา
อ่า โอ้ โหยุงก็เยอะ มันไม่ได้ติดเลยนั่นเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้
แต่ที่แรก
หึ
แต่มันติดปุ๊บนี่ถ้า เราบ่ปล่อยให้มันฟรีจน ตันล้อเนี่ย
อืม อืม
มันง่ายกว่านี้ แต่ฟรีตันล้อแล้ว
ฝีมือยังไม่เยอะมันคอยแต่จะ เนี่ย <laughs> เขาต้องเอาโรตารี่ช่วยถีบป่ะ
เอาไปที่
เออ ผมก็ไม่ได้เอาโรตารี่ช่วยถีบมันเลยไม่ไปอ่ะติดเลย ต่อเสมอเลยนะครับ M60 นะครับมาดึง โอเค ไปเลย โอ้ <laughs> โอ้โหจะติดอีกแล้ว จะติดอย่างเดียวเลย ไป อ๋อ
ติด
ฮะ
มันติดเพราะหยังหู้บ่
ทำไมอ่ะ
บ่ได้ใส่เผาหนา
ใครไปโพสต์อ่ะ
เอ้าบ่รู้นะ แต่ว่าเอ๊ะล้อหนามันคือบ่กบวะ
<laughs> ใครไปโพสต์ผมว่าผมก็ใส่ไว้ตลอดนะ
เอ้า ถึงว่า
ครับ เราจะลองขับขึ้นก่อนโอ้สี่คัน มืดเลยรอจะ2 ทุ่มเลยนะครับ